สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ครับ episode ที่ แปดสิบเก้า มาดูตัวเลขที่น่าสนใจของตู้เต่าบินกันนะครับผม ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน Sustainable Wealth ครับ วันนี้ครับ Facebook YouTube Channel นะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน เน้นย้ำนะครับ วิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น มีข้อสงสัยมีคำถามฝากในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ครับ episode ที่ แปดสิบเก้า ครับ มาดูตัวเลขที่น่าสนใจของตู้เต่าบินกัน หัวข้อแรกนะครับ <coughs> มาดูกันก่อนเลยนะครับว่ามารู้จักตู้เต่าบินกันนะครับ อะไรคือตู้เต่าบิน เต่าบินได้ อะไรคือตู้เต่าบินนะครับ บินเต่าเต่าบินนะครับ ก็ตู้เต่าบินเนี่ย ถ้าใครเห็นน้อยเป็นตู้ที่แบบอัตโนมัตินะครับ ที่สามารถเสิร์ฟเรื่องของตัวเครื่องดื่มต่างๆได้นะครับ ปัจจุบันมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเมนูนะครับผม ทั้งเรื่องของ เครื่องดื่มเย็น เครื่องดื่มร้อนนะครับ มีน้ำแข็ง มีโซดานะครับผม ทำสมูทตี้ ทำ blender ก็ได้นะครับ ซึ่งทุกแก้วที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า consistency หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการชั่งตวงวัดกันเต็มที่นะครับผม ความหวานก็ปรับได้นะครับ เพิ่มช็อตกาแฟก็ได้นะครับ แล้วก็สูตรต่างๆเนี่ย เป็นการคิดนะครับจากบาริสต้าทั้งนั้นนะครับผม ตู้นี้คือดียังไงครับ ขายได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีการพักนะครับ สั่งโดยไม่ต้องสัมผัสก็ได้นะครับผม แล้วก็มี pattern ต่างๆเนี่ยสารพัดเลย เขาบอกว่าตู้นี้มี สามสิบเจ็ด patent นะครับ อยู่ในตู้นี้ใบเดียวนะครับผม จะจ่ายเงินเป็นเงินสดนะครับ ใส่เหรียญเป็นแบงก์ก็ได้ หรือเป็น คิว อาร์ เป็น e-money e-wallet ต่างๆทำได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็มีทีมตรงกลางเนี่ยเช็คออนไลน์ real time management นะครับ มีตู้วงจรปิดกันเต็มที่ แล้วก็ทำรายการของตู้บุญเติมบุญเติมได้ด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่เม็ดกาแฟนะครับ บดผงนะครับ เป็น mix เป็น enjoy ต่างๆ นี่คือเรื่องของไอ้ตู้บุญตู้เต่าบินนะครับผม ตู้นี้เนี่ยก็บอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเมนูเนี่ยนะครับทำได้ตั้งแต่เนี่ยครับทางซ้ายเนาะ lemon drink นะครับเครื่องดื่มมะนาวนะครับ energy drink นะครับ โอริโอนะครับ ปั่นนะครับผม กาแฟนะครับ น้ำผลไม้นะครับ น้ำขิงทุกอย่างเนี่ยทำได้หมดอยู่ในเมนูนี้นะครับ <coughs> ปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเมนูนะครับ กาแฟนะครับ ชา เครื่องดื่มโปรตีนนะครับ นมนะครับ โกโก้ คาราเมล น้ำผลไม้ แม้กระทั่งโซดา ซึ่งเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ย customize ได้อีกนะ customize ก็คือ หวานน้อยนะครับ ต้องการท็อปปิ้งเพิ่มเติมอะไรไหม หรือว่าหวานมากก็มีนะครับ Save the world ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องการไม่ต้องการหลอด ไม่ต้องการฝาปิดนะครับ จ่ายตังค์ได้ทุกวิธีเลย หรือแม้กระทั่งหรือแม้กระทั่งไม่ต้องสัมผัสก็ยังได้นะครับผมนี่คือตู้ทันสมัยมากตู้เต่าบิน ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตู้เต่าบินเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาดีเด่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ได้เรื่องของรางวัลนะครับ Product Innovation Award เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกัน ก็ตู้เต่าบินเนี่ยจึงเป็นของบริษัท Ford Smart Service นะครับ ก็ได้ในเรื่องของ Management Fee นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเรื่องของตู้บุญเติมได้เนาะ เมื่อก่อนตู้ตู้บุญเติมคือตู้เติมเงินนะครับผม แล้วก็ Ford Smart เนี่ยมีแชร์อยู่ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตู้นี้นะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยโอ้โหได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ gross margin นะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะสร้างยอดขายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับผม สามสิบ ล้านบาทต่อวันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ล้านแก้วต่อวันนะครับ มีจุดขายอยู่ทั้งหมด สองหมื่น กว่า kiosk ก็ซึ่งตู้ใบนี้เนี่ยก็บอกว่า non แอลกอฮอล์นะครับ กาแฟโซดา เครื่องดื่มนมนะครับ ช็อกโกแลตนะครับ Energy Drink นะครับ tea ต่างๆเนี่ยทำได้หมดนะครับผม แล้วก็สามารถจัดการเรื่องของ เอ่อรายได้เนี่ย นะครับ ที่จากเครื่องดื่มได้หลายๆประเภทนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มี kiosk อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน location นะครับ ลูกค้า สาม ล้านคนต่อวันเนาะ มีอยู่ที่พักอาศัยนะครับ โรงพยาบาลนะครับ ออฟฟิศนะครับ แล้วก็ที่อื่นต่างๆมากมาย โรงพยาบาลเนาะอาจจะได้เยอะหน่อยนะครับผม เขาบอกว่า location ตอนนี้ก็คือกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ห้าสิบสาม ที่เนาะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ location ทั้งหมดนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือต่างจังหวัดนะครับ เครื่องดื่มที่ขายได้ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำแข็งอะนะครับ เครื่องดื่มเย็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมูทตี้นะครับ เครื่องดื่มปั่น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hot คือ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นรูปนะครับของเต่าบินนะครับ ที่เขาใช้กันเนาะ ที่เด็กนะครับ ผู้ใหญ่ต่อคิวพยาบงพยาบาลทั้งหลายเนี่ย โอ้ ต่อคิวมาใช้บริการตู้เต่าบินตัวนี้นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยยอดขายบอกว่า เดือนมิถุนายนนะครับ ตัวเลขเปิดเผยมาขายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน โอ้ เยอะนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนนะครับ กำไรคือ สามสิบสอง ล้านบาทนะครับ ต่อเดือนนะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยอดขายต่อตู้ต่อ ต่อแก้วต่อตู้เนี่ยคือ เจ็ดสิบหก แก้วต่อตู้ต่อวันนะครับ เจ็ดสิบหก แก้วต่อตู้ต่อวันนะครับ สูงขึ้นเนาะ แล้วก็คีออคีออสล่าสุด สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด ที่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่น เฮ้ย ขอโทษนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ที่นะครับ ราคาเฉลี่ยก็คือ สามสิบสี่ บาทต่อแก้วนะครับ ราคา สามสิบสี่ บาทต่อแก้วเนาะ เดือนเมษาเนี่ย ราคาเฉลี่ย สามสิบหก บาทต่อแก้วนะครับ สูงสุดก็อาจจะเป็นเพราะว่าฤดูร้อนนะครับ คนเลยสั่งเครื่องดื่มเย็นเยอะนะครับผมหรือเครื่องดื่มปั่นเยอะ ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะติดตั้งเนี่ยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ kiosk ต่อวันให้ได้นะครับ ในเดือนสิงหาคมแล้วก็กันยายนนี้นะครับผม สี่สิบถึงห้าสิบ ตู้เนาะต่อวัน ก็ performance ก็คือที่เขา track นะครับ แต่ละวันเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่นะครับผม today revenue today transaction นะครับ daily เป็นยังไงนะครับผม daily active machine เป็นเท่าไหร่นะครับ sales distribution นะครับ ก็มีบางตู้เยอะกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็ transaction count distribution นะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดๆหนึ่งที่ที่น่าสนใจ อ่ะ เมื่อกี้จริงพูดไปละ แต่ว่าเรามาดูกัน ใครครับ <coughs> เป็นเจ้าของตู้เต่าบินครับ ก็เจ้าของจริงๆก็คือบริษัท FSMART นะครับ FSMART นะครับ ที่เคยทำตู้บุญเติมเนาะ ตู้ตู้บุญเติมเนี่ยสิบปีที่แล้วดังมากนะครับผม ก็จริงๆเนี่ยจากข้อมูลเขาเขาต้องการบุญ FSMART เนี่ย FSMART เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่แบบทำ Automatic Kiosk นะครับ แล้วก็ Financial Service Network นะครับ ที่เขาต้องการเป็นผู้นำทางด้านนี้ <coughs> ก็ต้องบอกว่าผ่านมาครึ่งปีเนี่ยรายได้เขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ทั้งบริษัทนะครับที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ปีก่อนมันเกือบ สามพัน นะครับ ปีนี้ไม่รู้จะถึง สามพัน หรือเปล่า กำไรก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะครับ สามสิบ ปีย้อนหลังนี่กำไรตกมาอย่างต่อเนื่องเนาะ ต้องบอกว่าพอดิจิตอลเข้ามาเนี่ย ตู้บุญเติมมันก็ มันก็ไม่ได้รับความนิยมมานะครับ ณ จุดนี้ ซึ่งอันนี้คือเป็นเรื่องของตู้บุญเติมนะ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ เมื่อก่อนตู้บุญเติมดังมากนะ เป็นตู้เติมเงินนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ตู้โอนเงินต่างๆ โอนตังด้วยนะครับ เติมเงินมือถือนะครับผม เนาะ อันนี้คือตู้บุญเติมก็มีทั้งหมด หนึ่งแสน ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ตู้ทั่วประเทศนะครับ ก็แบ่งตามภาคต่างๆ มีทั่วทั่วทุกภาคนะครับ เหนือจดใต้ตะวันออกจดตะวันตกนะครับผม ก็นี่นะครับ เรื่องของตู้ที่เราเห็นกันเนาะ เขาบอกว่าบุญเติมเนี่ยคือเป็นจุดหนึ่งที่มันทำมาละ แต่ว่า New S Curve ก็คือเรื่องของตัวตู้กาแฟเต่าบินนะครับ ก็ผมว่านี่คือ ผมว่าตู้บุญเติมมันคงไม่ได้โตเท่าไหร่ละ ก็ต้องหาสวิตช์ใหม่ๆ แต่ว่ามันแข่งกับมือถือไง เพราะตอนนี้มือถือมันทำได้หมดทุกอย่างละนะครับ ตู้พวกนี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในอนาคต ก็นอกเหนือจากไอ้กาแฟเต่าบินนะครับ ผมว่าทางบริษัท FSMART ก็พยายามทำเรื่องของ อี วี Net นะครับ ทำ station ในใช้ไอ้ตัว Electrical Vehicle นะครับ รถรถยนต์ที่ใช้ไฟต่างๆนะครับผม ที่มันทำขึ้นมา ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาทำแผนที่จะเป็นแผนนะครับ ทำตู้บุญเติมให้เป็นมินิ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ทำตู้เต่าบินเนี่ยให้เป็นให้มากขึ้นนะครับ สองหมื่น กว่าตู้นะครับ ก็ต้องเรามาดูกันต่อไป ครับ ส่วนเรื่องของ growth ของรายได้แล้วก็กำไรเนี่ย ปีนี้ผมว่าจริงดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวต้องมาดูผลประกอบการก็หลักๆ คือเพิ่มจำนวนตู้นะครับ แล้วก็ทั้งตู้ kiosk บุญเติมแล้วก็เต่าบินนะครับผม เสียดายเนาะ FSMART ถือหุ้น เต่าบินน้อยไปหน่อยนะครับ ตู้เต่าบินมีแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ไม่ได้เป็นเจ้าของเต็มเต็มหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม <coughs> นักวิเคราะห์ครับ มองหุ้น FSMART ยังไงต้องบอกว่า ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบนะครับจึงบอกว่าปีนี้ขึ้นมาเยอะนะ ปีนี้ขึ้นมา เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใครน่าจะเพราะกระแสเต่าบินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับผม ปันผล สองจุดสองสี่ พี อี ไม่ได้ถูกนะครับ สี่สิบห้า เท่านะครับผม นักวิเคราะห์ว่าไงครับ นักวิเคราะห์จริง มี cover แค่เจ้าเดียวนะครับ ไม่ได้บอกราคามาด้วย แนะนำให้ แนะนำให้ถือไว้นะครับ แนะนำให้ถือไว้เนาะ ราคาอาจจะขึ้นมาเยอะแล้วปีนี้ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาลองดูผลประกอบการในอนาคตต่อไปนะครับผม ก็วันนี้ครับ episode ที่ แปดสิบเก้า นะครับ มาดูตัวเลขที่น่าสนใจของตู้เต่าบินกันนะครับ ตู้ hot hit มากปีนี้นะครับ ก็เรามาดูกันว่าปีนี้ที่ช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ จบแล้วสำหรับวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ มีคำถามมีข้อสงสัยติดต่อมาได้นะครับ ทางเรารับ เป็นที่ปรึกษาให้ทุกเรื่องนะครับผมคุยกันนะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ